งวดที่ผ่านมา
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยครับ มื้อนี้บ่าวแต้มพารวยก็ได้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลข คือเก่าเนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขครับพระสังครับ งวดที่แล้วนี่ให้มาสี่สองสองสี่เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม มางวดนี้บ่าวแต้มก็บ่ได้รอช้าครับ ฟ้าวมาติดตามตัวเลขให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะแต่ว่าก่อนสิไปฝากเด้อครับ กดไลค์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ไปติดตามตัวเลขพระสังนำกันเนาะครับเนาะคุณทีมงานเพิ่นมารอท่าหลายคนครับคุณนะท่านผู้ชม นะพระสังเพิ่นมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วพระอาจารย์มาแล้วครับ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
นมัสการค่ะพระอาจารย์นมัสการ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์กราบ
กราบ
ค่ะ
นมัสการครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ค่ะ
อ่า
งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะเนาะเลขของพระอาจารย์สังค่ะงวดที่ผ่านมา
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงขออนุญาตถวายถวายปัจจัยเนาะครับเนาะ
สองสี่สองสี่เข้า ตรงตรงเลยค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่ท่านสวัสดีครับนี่ครับนี่
อันนี้ก็มีเอฟ ซีเนาะค่ะเนาะ มีน้ำใจมาถวายเงินค่ะ
พี่บารมีครับผม
โอ้เป็นสื่อบารมีบ่
ให้
ครับพี่บารมีครับ
ค่ะ เพิ่นมีโชคมีลาภกับพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ชนะพัฒน์ครับเอฟ ซี นี่ครับเอตังครับ
คุณบารมีครับผมเอา
พี่
ค่ะ
มาให้
ครับตั้งพี่ครับ
เอามาให้
สายบุญ
เอาลงต่ำๆเลยค่ะเพราะ
เอฟ ซีท่านพอเที่ยงเบิ่ง
อ่ะ
ว่า
แน่
อ่ะพอเที่ยง
มัน ขึ้นสูงบ่ได้
นี่ครับผม
อ่ะต้องมีสามดาวจากป่อบ่าวแต้ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่
สวัสดีครับ
พี่ยักษ์ก่อนนะครับ
ป้าแสงค่ะ
ป้าแสงเนาะครับนั่นเห็นบ่ โอเคครับผมนี่ด้วยครับ
เอ่อ คุณบารมีชนะ
ครับ
ค่ะ
ชนะพัฒน์ครับ
ชนะพัฒน์นะคะร่วมสร้างบุญนะคะกับ
ครับผม ครับ
ร่วม
ทางวัด
บริษัทบริษัทยิ้มจิวเวลรี่บริษัทยิ้มยิ้มโชคจิวเวลรี่
ทำบุญเนาะค่ะเนาะ
โอ
ค่ะ
้
ครับประเทศจิวเวลรี่จิวเวลรี่ครับ
อื ม
ให้อยู่ดีมีแห้งลำด้วยเนาะครับเนาะครอบครัวเจริญรุ่งเรืองสาธุ
ขอให้ร่ำรวยเด้อครับบุญกุศลที่เฮ็ดมาขอให้
สาธุครับ
สาธุสาธุครับ
กลับคืนไปเป็น
สาธุสาธุ
พี่
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
จังซี่ล่ะครับผมคนคิดดี
อันนี้เสร็จ
ค่ะ
ทำดีเนาะครับผมเนาะ
มอบไปเลยนะครับเด้อครับ
อ้าวก็ขอ
ตั้งแต่เพิ่นได้ถือเลขเพิ่นก็คิดดีแล้วว่าเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยาก
ขออนุโมทนาเด้
ค่
สร้าง
อขออนุโมทนาครับสายบุญสายศรัทธาที่มาร่วมก่อร่วมสร้างศาลาการ
ะ
ศาลาปฏิบัติธรรมอ่าตอน
ค่ะ
พระสังนะครับเนาะ
นี้ทางวัดก็ยังขาดงบประมาณหลายแห่งเนาะอยู่ประมาณสามแสน ขาดยังงบประมาณอยู่เพราะว่าวัดบ้านหนองทามเป็นบ้านน้อยๆ ที่อาตมามาอยู่นี่ก็เจ็ดปีแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่งมีเจ้าภาพกฐิน
ครับ
ปีเดียวนอกนั้นก็บ่มีเพราะฉะนั้นฝาก
วัด บ้านหนองทาม
เอฟ ซี ของญาติโยมทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใดมีเหือมีแห้งอยากมาเป็นเจ้าภาพกฐิน ก็แจ้งมาก็ได้เด้อแจ้งมาอ่าหรือจะถาม
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนก็ได้ว่า อ่าทางวัดเพิ่นอยู่ไสหรือว่าขอเบอร์ขอ ก็แจ้งแจ้งเพิ่นไปก็ได้เนาะผู้ใดมีเหือมีแห้งผู้ใดอยากมาทอดกฐินเพื่อสมทบสร้าง อ่าศาลาปฏิบัติธรรมให้ภายในเฮาเนาะเพื่อจะไว้ให้ญาติโยมกับครูบาอาจารย์ได้ไปทำวัดที่จุดนั้น แล้วก็ญาติโยมก็สิได้มานั่งสวดมนต์เพราะว่าในช่วงการปฏิบัติธรรมนี่อ่าโยมนอนอาจสิบ่หลายแต่ว่าญาติโยมมาสวดมนต์นำเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆคนเป็นแต่อันซ้อน
อืมครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยสร้างให้เพิ่นเนาะเพราะฉะนั้นฝากเด้อฝากญาติโยมทุกๆทุกคนทุกท่านเนาะที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ก็อ่าอนุโมทนานำกันอ่าสุดท้ายนี่ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลกับท่านผู้บริจาคประมาณนี้ก็ขออ่าอาตมาภาพในตัวแทนของอ่าคณะสงฆ์วัดบ้านหนองทามก็ขออ้างอิงไปถึงคุณพระศรีวรไตรคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่าจงดลบันดาลประทาน
ครับ
สาธุ
พรให้ออกตนญาติโยมทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่ความร่มุเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุสาธุสาธ
ส
สา
สา
า
ธุ
สา
ธุสาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธ
สาธุครับ
พระอาจารย์ครับเพื่อ
ุ
เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางไกลนะครับ แนะนำเพิ่นมาทางวัดมาหมองใดครับบ้านหยังครับ
วัดหยังค่ะ
บ้านบ้านหนองทาม <coughs> วัดอ่าวัดบ้านหนองทามตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
วัดหนองทาม
อ่าหรือติดต่อมาโดยตรงก็อ่าให้พ่อเทืองอะไรเนาะพ่อเทืองเพิ่นมาเฮ็ดบุญอยู่ประจำ
ครับ
อ่าพ่อเทืองที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดก็ตอนกับพร้อม เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนตอนนี้ก็เลยจักแล้วเนาะ
ครับหรือว่าบ่าวแอมโลทงก็ได้คือกันครับ
อ่าบัดน้ำบาวแอมน้ำทุกผู้ทุกคนตอนนี้
อ่าเจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
ครับทุก
ได้เบิดเด้อ
แอด
คนนะครับทุกช่องเนาะครับเนาะ
เออทุกช่องอ่าตอน
แอดมินทุกช่องเนาะค่ะพระอาจารย์
ครับผม
อ่าเพราะว่าวัดมันเป็นวัดน้อยๆก็ก็เว้าตามหลักพระมีครบตลอดแต่บ่มีเจ้าภาพกฐินอ่ามีครบพระนี่มีครบอยู่ประมาณห้าปีหลังจากบวชเข้ามาบวชเข้ามาปีแรกอาตมาอยู่ผู้เดียวสองพรรษา
อืม
ครับ
อยู่ผู้เดียวแบบบวชกับบวชวัดอาสา
ครับ
บวชวัดอาสาเลยบวชปุ๊บก็เข้าพรรษาปุ๊บเลย
โอ้ครับ
อ่าบวชเข้ามาสู่ทนอยู่ผู้เดียวนี่ละนะก็ค่อยเฮ็ดปีปีที่เริ่มที่ปีที่สามจังได้สร้างจังได้ก่อได้สร้างจังว่าญาติโยมผู้เพิ่นประเทืองผู้เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็ก็เบิดทุกกองบุญเนาะอ่าก็เจ้าก็ฝาก เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อทุกท่านเนาะอ่าผู้ใดอยากมาอ่าก็ติดต่อเบอร์พระอาจารย์ก็ได้เด้ออ่าเบอร์พระอาจารย์ก็ศูนย์เก้าสาม แปดห้าหก หกสี่หนึ่งเก้าพระอาจารย์วีรชัยเด้อวีรชัยกตสาโดอ่าเป็น
บุญกฐินมื้อใดครับพระอาจารย์
อ่ายังบ่ทันได้มืออยู่เพราะว่ามันต้องมีเจ้าภาพจองซะก่อนถ้ามีเจ้า
อ๋อยังบ่ได้มื้อยังบ่ได้กำหนดเนาะครับเนาะ
ไฟฟ้าก็บ่มี
ภาพจองแล้วจังสิกำหนดมือแต่ว่าถ้าบ่มีเจ้าภาพเลยเฮาก็สิได้ตั้งเป็นสามัคคีขึ้นมา
ต้องมีเจ้าภาพมีเจ้าภาพ
บ่
อ่าพอสามัคคีขึ้นมาปุ๊บเฮา
บ่เป็นหยังอืม
อ่าก็สิประมาณฮู้ก็สิปลายเดือนตุลา
ติดรถอารมณ์อยู่ไส
จังสิได้ฮู้
ครับ
รถติดรถ
<coughs> อ้าวเพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี เด้อ
ครับ แสดงว่างานบุญเฮายังบ่กำหนดมื้อเนาะครับเนาะ
ยังกำหนดบ่ได้เพราะว่ามันต้องมีเจ้าภาพจึงกำหนดได้เพราะว่า
อืมก็รอเจ้าภาพ
อันนี้ต้องสะดวกตามความเจ้าภาพเพิ่นถ้าสมมุติว่าเจ้าภาพเฮากำหนดเองแต่ว่าไม่มีเจ้าภาพมารับเจ้าภาพเขาก็เปลี่ยนแปลงได้นะ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อ
ครับ
อ่าสวัสดี
ครับสา
ค่
ครับ
ส
ะ
ธุ
าธุ
สาธุ
สาธุ
ครับ
สาธุ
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 สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
เอาแนวทางได้บัดนี้
งวดที่ผ่านมาพระอาจารย์จอยกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
น้องลุง อุ้ย
งวดที่
ค่ะ
เขาบนเขาล่าง
ผ่านมามันก็ฝันแปลกๆมันก็บ่เคยฝันจักเทื่อเกิดมาก็บ่เคยฝันก็คิดว่าทุกผู้ทุกคนนี่บ่เคยฝัน
ได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
ครับ
ฝันจังได๋จะไม่ฝันเห็นเต่ากินงัว
ว่าจะได้ครับ
เต่ากินงัว
บ่บ่งวดก่อนน่ะงวดก่อน
งวดก่อนค่ะก็เลยตีเป็นเลขสองเก้าสี่
สองเก้าสี่เขาทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ค่ะเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าพวก เอฟ ซี เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นสิได้ได้คะแนนอยู่เนาะ
มีโชคมีลาภสมสมว่าจะเครียดจากสางทั้งว่าจะเครียดจากสางอยู่เนาะ
แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็บ่บ่ฝันบ่ค่อยฝันเอ่อแต่ว่าก็มีเรื่องดีๆมาหลายอย่างอยู่ดอกมีแต่เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นนี่ให้แน่ฝันดี
ครับ
พระสัง
เขางวดพระสังเออพระสัง
พระสัง
พระสัง
สังอยู่ต้องกันนะครับ
นะคะ
อาจารย์จอย
เออเพิ่นเป็นลูกศิษย์บวชให้เพิ่น
โอ้ครับครับ
อ่าเป็นลูกศิษย์บวชให้เพิ่นกับมือเพิ่นน่ะ
โอ้สา
เพิ่นกับมือเพราะว่าพอแม่เอามามอบเขาก็เป็นผู้จัดการเรื่องการบวชการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หลายหลายองค์ที่อ่าทางพระอาจารย์บวชให้ก็ตั้งแต่บวชประมาณบวชที่ประมาณเศร้าลูกกัน
ครับ
บวชให้ญาติให้โยมผู้เขาผู้เขายากกันนะ
ครับ
ผู้เขาบ่มีเขาอนุเคราะห์เขานั่นน่ะหลาย อ่ามีหยังก็ถามอาจารย์สังเด้อหาเพิ่นให้เป็นแนวทาง
ครับครับ
ค่ะ
ครับก็จะถามไป เอฟ ซี แล้วครับของคนสิมาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสางครับผม
อาจารย์ผู้มีบ่ค่ะวันนี้
พระอาจารย์ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
ค่ะ
ฝันยังสิโทรบอกแม่หมวยบอกเรื่อง
ค่ะ
ครับ
เอาน้ำเอาน้ำพระอาจารย์สังเนี่ยสักวัน
นะคะ
เพราะอาจารย์อาจารย์สังเนี่ยเจ้าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ฝันเด้เป็นตัวเลขที่เพิ่นมักแต่ว่าแม่น
ค่ะ
อ๋อ
อืม
วันนี้ได้แล้วแต่บ่แม่นเลขฝัน
แม่เลขมากซื่อๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มักสามหมดเด้อ
มักสาม
มักสาม
มักสามเลยครับ
เอาเลข
เอฟ ซี ครับ
มักสามอาจจะเป็นเลข
มักสาม
เลขสาม
ปูสามสาม
เลขคู่
คู่จังได๋ว่าอาจารย์บ่เข้าใจครับผม
คู่กันนั่นละ
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรก่อน
สามสาม
เลข
สามสามบ่
เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล
เบิ้ล
เลข
เบิ้ล
เลขคู่
เลขเป๋า
เบิ้ล
เลขเป้า
เลขเบิ้ลเลขเป่า
สามสาม
สรุปแล้วถามงวดนี้จะเป็นงวดที่สามของพระอาจารย์
งวดที่สี่ค่ะงวดที่สี่
งวดที่สี่ แม่น
อ๋องวดนี้จะเป็นงวดที่สี่
สามสามสามกับแปดมันคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชม
เออกำลัง
เขาก็เรื่อง
แม่น
กำลังสิบอก
ยังก็ครับ
กำลังสิว่า
ผู้จอย
น้องนุ่นกำลังว่าสิบอกว่าซั่นสามกับแปดมันคล้ายๆกัน
สามกับแปดตัวเดียวกัน
อาจจะเป็นสามแปด
สามกับแปดตัวเดียวกันเด้อพี่น้องนะคะ
สามสามสามแปด
สามสามสามแปดแปดแปดไปแล้ว
สามสามแปด
สามสอง
สามสามสามแปดเลย ปากกาแดง
อ้าวว่าฉะนั้นครับพอดีที่ครูบาอาจารย์มา
โอ้ครับมาครับผู้สา
ครับครับ
ครับครับครับ
เด้อครับขอขอสนทนากับอาจารย์สังอย่างสักวันครับผม
คุยเก่ง
ค่ะ
มันมันเป็นความฝันหรือว่าเป็น
เป็นเลขมากคือเก่า
เป็นเลขมากคือเก่าคือยังงวดสองสี่เลยเป็นบอกครับอาจารย์
งวดสองสี่ก็เป็นเลขมาก
เป็นเลขมาก
ค่ะ
ซ้อมแม่นครับใช่พระอาจารย์
จังหวะ
สองสี่ตัวเดียวพระอาจารย์บอก
ตัวเดียวแม่น
เอางวดเก้าหนึ่งนั่นลอตเตอรี่เอาเขามาหนึ่งเก้าบ่ยอมหยิบเอาได้หยิบเอาแต่เก้าหนึ่ง
แต่จะมาแม่นดีครับ
โอ้ยโคตรโคตรก็ยังว่า
บาดนี้งวดนี้มีสามพระอาจารย์มาสาม
สามตัว
สามสาม
สามสาม
เนาะคือเนาะ
สามสามหรือว่าสามแปดที่สิบอกครับอาจารย์
ความเขียนคืออาจารย์
โอ้สามสามสามแปดจังสิว่าเลขสามก็เลขแปดมันคล้ายกันนี่ว่าบางอย่าง
แม่นครับพ่อเทือง
เอาลอตเตอรี่ไปเลย
ลองเก็บลอตเตอรี่ไปเลยครับผมท่านผู้ชม แต่ว่ากระบวนนี้ได้หมดนะครับมันมันมันบ่เป็นเลขลางเนาะ
ครับ
มันมันเป็นเลขท้ายของวันที่หนึ่ง
ครับพ่อเทือง
อืมเลขท้ายของวันที่หนึ่งครับ
สามตัว
ใช่ป่ะครับ
แต่สามตัวเต็มๆอยู่
โอ้ยเนี่ยเนี่ยบอกผมสั่นไม่ใช่
ได้ตัวไหนคะสามสองสี่
สื่อไหนสองสามสี่สามสองสี่
โอ้ย
แม่นดี
แต่ว่าหางเบาลงเล่นบอก เอฟ ซี เจ็ดสองสี่โอ้ฝัน
หลังจากออกไป
หลังจากออกไปแล้ว
เนี่ยธรรมดาอยู่ได้นี่ครับ
มันมาโค้งสุดท้ายอีก
มาโค้งสุดท้ายเนาะ
ต้องมาโค้งสุดท้ายอีกวันนี้
ค่ะ
ได้จังไดค่ะสามตัวไหมคะอันนี้
เอามาอันนี้กันเลยฮะเขาให้มาสามนี่สามมาให้เลยเอามาใส่สื่อสามสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสามสองสี่
ค่ะ
สื่อหมุนไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวสามสองสี่เลยเป็นเจ็ดสามตัวเลย
เลขสามนี่ผมได้เอาเอาให้พระอาจารย์
ยุ่งพอ
ผมโยมพอโยมพอมาให้ก็เลยก็ได้จับใส่กันเลย
ใส่กันสี่สองสี่
โอ้สาธุสาธุสาธุ
งวดนี้มากสามสามบ่คะพระอาจารย์สามสาม
คนนี้ชอบสาม
ไอ้ยังจะไอ้ของการนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สองตัวสุดท้ายคุณทุว่า
แต่รอเราต้องมาติดตามพระอาจารย์อีกเนาะ
แม่ต้องมาติดตามในโค้งสุดท้ายเพื่อได้สามตัวตรงๆทุกงวดที่ผ่านมาครับผมโอ้ยเสียดายเนาะ
ค่ะ
สี่งวดติดเนาะพระอาจารย์
โทษด้วยครับพระอาจารย์ขอถามหน่อยครับ
ครับ
โยมโยมพอพระอาจารย์เพิ่นยังย่างอยู่เลยเนาะครับเนาะโอ้ครับครับ
เพิ่นมาบอกทางสี่สาม
ครับ
อาตมามาสองสี่เลยมาใส่เลย
โอ้
ครับครับ
แน่นอนแน่นอน มันมันอีกอย่างตรงนี้เป็นภูมิพันดีเนาะครับอาจารย์เนาะภูมิดีอีหลีเด้คนมาเฮ็ดมาสร้างมานอนนี่มานอนแบบว่าแม่ออกแม่ขาวจังซี่มานอนจำศีลจังซี่นะเพิ่นก็ได้สามตัวเมื่อก็มีบุญธรรม
ครับ
เอาอีหลี
แสดงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ
แม่พอภูมิภาษาเก่าเป็นภูมิภาษาเก่าอยู่นี่เป็นปูสามารถ
ครับ
เพิ่นบอกมา
ได้ยินว่าแม่บัวเคยได้
แม่บัวเคยได้สามตัวแต่ว่าบ่ตรง
ใช่ก่อน
เพิ่นมาขอครับไอ้องค์ท้าวเวสเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดห้องนอนห้องน้ำเพิ่นมาขอกันนั่น
เพิ่นไปเข้าฝันหรือว่าเพิ่นมาจุดธูป
เพิ่นจุดธูป
จุดธูปขอ
เพิ่นจุดธูปขอได้สามโตเลยบ่คะ
สองตัวเนี่ยสามตัวเนี่ย
อ๋อ
มันก็เป็นเลขหมุนกัน
ค่ะ
แม่บัวก็เคยได้ท่านหนึ่งสามตัวแต่ว่าบ่ตรงคือพระอาจารย์เพิ่นแบบว่าก็ถ้ามันออกสามสองสี่เพิ่นอาจจะได้เป็นสี่สามสองจังสี่ก็ได้จังซี่นะเพิ่นเคยได้
ค่ะ หมุนหมุน
แต่ว่าตรงคือพระอาจารย์พระอาจารย์นี่ยอมรับอยู่
ค่ะ
แบบคล้ายๆว่าบารมีเพิ่นเกิดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มาเห็นพุ่มใจที่เพิ่นก็เลยมามามาให้พระอาจารย์
ครับ
มาบอกบุญญาติโยมจังซี่ก็ได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพื่อว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นอยากเฮ็ดอีหยังก็ล่ะพระอาจารย์
ไอ้ศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลาปฏิบัติธรรมเนาะครับผมอ่ะถ้าท่านได้มีโชคมีลาภอยากซอยครูบาอาจารย์เฮ็ดก็สามารถติดต่อมาทางแอดมินได้เด้อครับ ช่องสตาร์ด้าชาแนลบ่าวแอมรถทุ่งบุญธรรมนำโชค เอตังคนภูไทยทองมีสามดาว แล้วก็จาป้อแล้วก็อิหยังก็
ป้าแสงพารวย
ป้าแสงพารวย อีกช่องหนึงก็คือฝากให้เด้อครับ
บ่าวแต้มพารวย
บ่าวแต้มพารวยครับผมน้องใหม่เนาะก็สามารถติดต่อมาได้ครับผม
เดี๋ยว พวกเราจะเป็นสะพานบุญนะครับ
แม่เป็นสะพานบุญ
ทางแอดมินจะเป็นสะพานบุญทางวัดนะครับ
อืม
ถ้าผู้ใดอยากมาทำบุญกับทินเนี่ยมันจะกำหนดเวลาอีกครั้งหนึงนะครับอาจารย์
ครับยังบ่ฮู้
เพราะว่าว่าได้มีเจ้าภาพเนาะ
ยังมีเจ้าภาพครับ
ครับผมท่านไหนอยากเป็นเจ้าภาพบุญกฐินทางวัดบ้านหนองท่ามก็สามารถติดต่อมาได้คือกันครับผมเนาะหรือว่าสิติดต่อมาหาเจ้าอาวาสเลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวเจ้าจะขึ้นเบอร์โทรให้
แต่ว่า รอตัวเลขของพระอาจารย์อีก
ครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะมาติดตามอีก
ค่ะสิมาติดตาม
ที่มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมว่าเพิ่นฝันครับควบเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะบ่อยเนาะ
ครับผม
เอามาติดตามให้เรื่อย
เพราะว่ามันยังอีกโดน
ครับ
ต้องจำจอยให้มาเป็นจังซี่
ค่ะ
ที่โยมพอเด็กสามมาให้เพิ่นฝันบ่ครับอาจารย์
แม่เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
โอ้ครับฝันแม่นดี
เพิ่นว่าไอ้เพิ่นว่าคนคนไทยเนาะ
ครับ
ถ้าซื้อซื้อสี่สามสามสี่อะไรให้ด้วยนะ
ครับโอ้ครับครับ
ก็ตรงกับเด็ก
มันก็ตรงกันพอดี
ครับสำหรับวันนี้ครับ
พอพระอาจารย์
มีสามสาม
สามสาม
กับสามแปดครับ
ๆสามสาม
สามแนวทางไปก่อน
สามสามสามแปด
เป็นแนวทางก่อนเดี๋ยวรอติดตามอีกนะคะเนาะ
วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ ค่ะการนมัสการค่ะ
นมัสการครับอาจารย์
นมัสการค่ะสาธุสาธุ
กราบนมัสการ
นี่เด้อครับตัวเลขของพระอาจารย์สังครับท่านผู้ชมงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับงวดที่แล้วนี่พระอาจารย์สังก็ให้สองสี่สี่สองครับถูกตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับ มางวดนี้พระอาจารย์สังก็ให้มาอีกแล้วครับ พระอาจารย์สังมักสามครับสามสามครับสามสามแล้วก็สามแปดเด้อครับท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าสามกับแปดมันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะลองเบิ่งเด้อครับ มักกะจัดคัดกระเบิงไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับ